สวัสดีค่ะ คุณแม่คะสวัสดีวันนี้เดี๋ยวหนูมาตามผลงานของฮอร์โมนไม้เอกของหนูหน่อยนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่เล็กจ้า
แม่อยู่ตำบลอะไรหมู่อะไร
หมู่ 2ตำบลทุ่งนางงาม บ้านเลขที่ 146
จ้าจังหวัดอุทัยธานีใช่ไหมแม่
จ้า
อ๋ออันนี้แม่ใช้ฮอร์โมนไม้เอกของหนูกับอะไรคะ
ใช้กับข้าว
แล้วเป็นยังไงบ้างแม่เวลาใช้แล้วผลงานเป็นไง
ก็งามดีใช้ดีมาก
อ๋อแล้วแม่ใช้ฉีดตั้งแต่ตอนช่วงไหน
ใช้ฉีดตั้งแต่ยาคุมมาเลย
อ๋อใช้ได้ทุกช่วงนะแม่นะ
ใช้ได้ทุกช่วง
แล้วแม่ฉีดระยะห่างกันกี่วันนะคะ
ประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่ง
อ๋อแล้วก็
ถึงจะฉีดใหม่
แล้วใบแข็งตั้งดีไหมแม่
แข็งตั้งดี
แล้วผลผลิตออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ได้รายละเกียนกว่านู่น
อ๋อใช้แม่ใช้รวมกับปุ๋ยด้วยใช่ไหมปุ๋ยไม้เอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช้รวมกับปุ๋ยไม้เอกด้วย
อ๋อโอเคแล้วต่อไปแม่จะใช้อีกนานไหม
โอ้ใช้นานที่ใช้ดีอ่ะ
แล้วถ้าบอกต่อเกษตรกรทั่วไปหรือว่าตามหมู่บ้านแม่อย่างเงี้ยแม่อยากให้เขาใช้ไหม
ก็อยากให้ใช้ อยากให้เขาใช้แล้วที่เขาเอาไปเขาก็ใช้ได้เรื่อย
อ๋อ
แต่เขายังไม่ได้เอาอยู่ปุ๋ยอย่างเดียวฮอร์โมนเขาก็เคยเอาไปอยู่
อ๋อฮอร์โมนนี่เขาเห็นผลเลยว่าเห็นชัดมากเลยเขียวทั้งทุ่งเลยใช่ไหมแม่
ฮอร์โมนเขียวเขียวมาก
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวหนูจะมาตามผลงานปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะคะโอเค
จ้าจ้า